สุพรรณหงษ์นะครับ สวยงามเลยทีเดียว เป็นความร่วมมือของพี่น้องชาวบ้านด่านใหม่นะครับลำแรกนี้เป็น เรือไฟของบ้านด่านใหม่หมู่สองนะครับงบประมาณของเทศบาลตำบลบ้านด่านโขงเจียม นะครับงบประมาณนี่ลำละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ค่าแรงค่าวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับสวยงามเลยทีเดียวงบน้อยแต่ว่าคุ้มค่านะครับ โดยท่านนายกเทศมนตรีก้องสกลแก้วกัญญานะครับพร้อมทีมงานของเทศบาลให้การสนับสนุนเดี๋ยวหลังจากชมเรือเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการมอบเงินสนับสนุนนักแสดงลูกสาวพญานาค ที่มากับน้ำแกงนะครับ <laughs> พญานาคลูกสาวหลายพระโลน้ำแกงก็เลยไหล ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจสำหรับเรือไฟของบ้านด่านใหม่ครับเป็นลูกพญานาคพันเรือสุพรรณหงษ์นะครับ แม้ว่าเราจะไม่ยิ่งใหญ่เหมือนนครพนม เนื่องจากว่าจำกัดด้วยพื้นที่ สภาพพื้นที่ไม่อำนวยนะครับแล้วก็งบประมาณเรามีจำกัดแต่เราก็ทำเต็มที่นะครับเพื่อพี่น้องชาวโขงเจียมและก็นักท่องเที่ยวที่มาจากที่อื่นนะครับวันนี้เสียดายว่าถ้าไม่มีเมฆเราจะได้ชมพระจันทร์เต็มดวงวันเพ็ญเดือนสิบเอ็ดนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับไม่มีเมฆก็มีถึงจะมีเมฆไม่มีฝนแล้วก็โอเคแล้วนะครับ นี่เป็นลำแรกครับของบ้านด่านใหม่ ครับแล้วเรือไฟทั้งสองลำ นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะนำมา ผูกไว้บริเวณ ใกล้ๆนี่แหละครับเพื่อให้ท่านได้ชมกัน นะครับ ตอนนี้ก็มีรายนามผู้บริจาคสนับสนุนการจัดกิจกรรมนะครับก็พีรดารีเวอร์วิว หนึ่งพัน บาทนะครับ อาจารย์ปนัดดาทองคำ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็อาจารย์พัชรีกิจวณิขจร หนึ่งพัน บาทอาจารย์รัชนีบำรุงศิลป์ หนึ่งพัน บาทคุณแม่หนูผาดพูดพิมพ์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับคุณแม่หนูผาดพูดพิมพ์นี่ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอโขงเจียม นะครับแล้วก็ผู้จัดการโรงแรมอารยารีสอร์ทโขงเจียมริเวอร์ไซด์นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะให้เรียนเชิญท่านขึ้นมามอบ ให้กับท่านนายกเทศมนตรีนะครับเพื่อ อาจจะได้นำ ครับก็จะได้นำสนับสนุน การจัดกิจกรรมนะครับ ตอนนี้ท่านสามารถมาด้วยนะครับตอนเช้า
โอเคครับตะวันเทโวโลหะนะนี่ตักที่บริเวณทางขึ้นเขา
นะครับ ครับผมลานบันไดพญานาคนะครับบริเวณลานบันไดพญานาค
ที่ข้างตลาดสดนะครับตลาดสดอำเภอโขงเจียมครับก็เรียนเชิญพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในคืนนี้ถ้ายังไม่กลับนะครับพรุ่งนี้เช้าหกโมงเช้าครับท่านหกโมงกุศลด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมรำวง
เปลี่ยนไป มาคราใด อย่าเปลี่ยนไป จากโขงเจียม มาโขงเจียม แวะเวียนมา แวะเวียนไป เที่ยวโขงเจียม มาคราใดอย่าเปลี่ยนไป จากโขงเจียมนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับต้องต้องขอบคุณ คุณนุภาทุตพิมพ์นะครับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอโขงเจียมนะครับและขอบคุณท่านผู้เอาใหญ่ใจดีนะครับที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้นะครับขอบคุณท่านนายกก้องสกลแก้วกัญญานะครับ ที่อำนวยความสะดวกท่านรองนะครับที่อำนวยความสะดวกเรื่องการจัดงานในครั้งนี้ครับ
ครับตอนนี้ที่กลางลำแม่น้ำโขงเรือไฟลำที่สองครับของบ้านด่านเก่ากำลังล่องลอยมาตามลำแม่น้ำโขงครับเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์นะครับ
ครับ ครับ
สวยงามเลยทีเดียวครับเชิญมาชมได้เลยนะครับ
ถ้าเป็นไปได้ลุกขึ้นก็ได้นะครับลุกขึ้นยืนแล้วก็มองนะครับหรือว่าจะนั่งก็ได้นะครับหลังจากนี้ครับเราจะฟังเพลงจากดนตรีไปสักพักหนึ่งนะครับก็จะมีรำวงสองน้อยสองสีสลับกันไปนะครับ
ครับเชิญ ครับ ครับผม ครับบั้งไฟก็ขอความกรุณานะครับขอจุดไกลๆนิดหนึ่งห่างๆนิดหนึ่งนะครับ ผู้แพ้ควันก็มีนะครับ
อันนี้ขนาดบอกว่าไม่ให้จุดนะครับ
ครับพอดี
บอกว่าจุดได้แต่จุดไกลๆหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็บอกลูกหลานนะครับจุดไกลๆนิดหนึ่ง
ครับผม ครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่
ครับ
ปฏิบัติตามนะครับขอบคุณครับ
ครับ โอเคนะครับช่วงนี้ก็คงจะมอบความสุขให้กับดนตรีต่อไปนะครับขอบคุณครับ
จุจุ บอกเราในช่วงที่สองนะฮะ เชิญเชิญนักดนตรีนะครับผมเชิญเลยครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ สวัสดีลุงกล้วยหอมนะครับ ตอนนี้นะครับนักร้องประจำทีมงานเรานะครับ น้องกล้วยหอมนะครับ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้
ขอเสียงสวดๆนะคร
ฉันั
บ
ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอย